สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้อาเปาพามา คั่วแมงจีนูนที่อาเปาเด็ดปีกเข้าไป เมื่อเช้านะคะ มาเลยค่ะ แล้วก็เขาลงในกระทะเลยนะคะ คือเด็ดปีกเสร็จอาเปาก็นำเขาไปล้างในน้ำนะคะทุกคน หลายชีวิตเลยนะเนี่ย <laughs> แมงจีนูนน้อย ที่จริงมันต้องตัวเบลเลอร์ใช่ไหมทุกคน แต่อันนี้มันตัวเล็ก หล่นไปแล้ว2ตัว เดี๋ยวนะคะทุกคน ต้องบรรจงตักเขา เพราะมือเดียวอะ <laughs> ต้องคั่วเขาจนน้ำแห้งแล้วค่อยเติมน้ำมันลงนะทุกคน เรียบร้อย คิดว่าล้างดีแล้วนะ หอม หอมแล้วนะ หอมแล้วนะ พอเขาแห้งนะคะทุกคนแล้วก็เอาน้ำมันกับซอสฝาเขียวแล้วก็ ผงชูรสนิดนึงแล้วก็น้ำมันงานะคะ พริกไทยป่นลงไปเลย คลุกเคล้าจากที่เราคั่วเขาเสร็จนะทุกคน แล้วก็นำเขาลงไปเอาน้ำมันลงไปคลุกเคล้าเขา ส่วนผสมของน้ำมันก็จะมีซอสฝาเขียวพริกไทยป่นแล้วก็ผงชูรส น้ำมันงาด้วยนิดนึงนะคะทุกคน นี่คือเคล็ดลับนะคะ อยากให้เขากรอบนะคะทุกคน ก่อนที่จะให้เขากรอบเนี่ยเราต้องคั่วเขาก่อน พอคั่วน้ำแห้งเสร็จปุ๊บเราค่อยเติมน้ำมันนะคะทุกคน แต่อาเปาก็เลยเติมลงไปทีเดียวเลยก็ด้วย สะดวกไปเลยก็คือใส่น้ำมันงา น้ำมันพืช ซอสฝาเขียวพริกไทยป่นลงไปเลย แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ คนเข้าไปเรื่อยๆจนให้เขากรอบนะคะทุกคน พอเราทอดเขาจนแห้งนะคะทุกคนก็นี่เป็นอันเสร็จแล้วนะทุกคน และเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เย้เดี๋ยวปาจะชิมให้ดูนะ ว่าจะกรอบไหม กรอบอร่อย มันด้วย นัว <laughs> คลิปนี้ยังไงอาเปาก็ขอ จบคลิปไปก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามรบกวนกดติดตามให้อาเปาเพื่อเป็นกำลังใจให้อาเปาทำในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ FC ที่รักทุกท่าน คลิปนี้จบคลิปไปแล้วนะคะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายกับคั่วกีนูนน้อย